สวัสดีครับ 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 ตามสัญญานะครับผม มาเจอกันช่วงเที่ยงอ่ะกราบสวัสดีปีใหม่นะครับผมอ่ะปีใหม่มันจะต้อง ใส่แว่นตาหน่อยนะครับผมใส่แว่นตาหน่อย <laughs> สีสันหน่อยนะครับ ชวบโอเค <laughs> โอเคนะครับผมกราบสวัสดี มิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม Cool Zaa ไลฟ์สดณตอนนี้นะครับผมใครรับชมกันบ้างเอ่ยตอนนี้ทักทายกันเข้ามาหน่อยครับ มีผู้รับชมกี่คนละเอ่ยนะครับเดี๋ยว Cool Zaa จะไลฟ์สดเพียง ไม่เกินสิบห้านาทีแล้วกันสั้นๆนะครับผมเป็นการอธิบายคอร์สนะครับผมคือ คอร์สหาเงินกลางอากาศเนี่ยในอากาศเนี่ย <laughs> การหาเงินกลางอากาศ <laughs> คือ มีแต่คนงงอะครับมันคืออะไรยังไงนะครับผม คือก็เลยมาอธิบายเพิ่มเติมมาไลฟ์สดเลย เผื่อทุกคนมีข้อสงสัยอยากจะถามเข้ามานะครับผม ถามเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะนะครับหัวข้อที่ Cool Zaa จะไลฟ์สดวันนี้นะครับ Cool Zaa จะมาอธิบายนะครับว่า คอร์สที่ Cool Zaa เปิดสอนเนี่ยมันคือคอร์สอะไรมันทำยังไง แล้วเราเรียนแล้วเราจะได้อะไรนะครับผม Cool Zaa จะมาอธิบายให้ฟังถ้าเกิดมีคำถามทักเข้ามาในไลฟ์สดเพราะบางคนยังสงสัยอยู่นะครับว่าคอร์สที่ Cool Zaa เปิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร มันทำยังไง มันเป็นยังไงผมคิดว่าผมเขียนลงไปในอีบุ๊กให้ไปอ่านแล้วนะนะครับผมก็อย่างว่าแหละครับบางทีเราอ่านคู่มือมันก็ไม่เข้าใจจำเป็นจะต้องมีโค้ชจำเป็นจะต้องมีครูนะครับผมทุกอย่างนะครับที่เขาบอกว่าเป็นศิษย์มีครูนะครับผมโอเคห้าท่านนะครับก็กล่าวทักทายห้าท่านนะครับผม ห้าท่านที่เข้ามาแล้วนะครับผม มีใครบ้างเอ่ยบอกชื่อเสียงเรียงนามหน่อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยว Cool Zaa นะครับขออ่า อ่าย่อตัว Cool Zaa เองลงเล็กๆดีกว่านะครับผม ชวบนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ อืมเจ็ดคนแล้วนะครับอ่ะ ให้โอกาสแชร์นะครับแชร์ไปก่อนนะครับแชร์ไปเผื่อบางคนขับรถอยู่นะครับแชร์ไปที่ อ่าฟีดตัวเองนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรอ่า เฟซบุ๊ก ตัวเองนะครับผมเผื่อกลับมาดูย้อนหลังนะครับเพราะ Cool Zaa จะไลฟ์สดไม่นานนะครับเพราะว่า คิดว่านะครับการไลฟ์สดนานๆมันยื่นเยอะนะครับมันเยินเยอะ นะครับเราเอาเนื้อเนื้อไปเลยนะครับสไตล์ Cool Zaa คือเน้นเนื้อเนื้อนะครับเน้นเนื้อเนื้อ นะครับถ้ากินก๋วยเตี๋ยวก็คือไม่เน้นผักนะครับเน้นเนื้อเนื้อ โอเคพร้อมหรือยังครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับไม่มีใครกดไลค์เลย น้อยใจละอธิบายดีไหมเนี่ยนะครับผม <laughs> อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ้อนก่อนอ้อนก่อนนะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าเกิดสามท่านที่เข้ามาแล้วนะครับผม ไม่กดไลค์ให้ก็จะไม่อธิบายนะกดไลค์ให้หน่อยแล้วกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เป็นการอธิบายเพิ่มเติมนะครับคอร์สที่ Cool Zaa จะสอนนะครับผมวันที่สิบห้านี้ก็มี คนสมัครเข้ามาบางส่วนแล้วนะครับบางส่วน Cool Zaa คิดว่าก็ยัง น่าจะมีใครอยากจะสมัครอยู่แต่เขายังงงๆอยู่ว่า Cool Zaa นี่กำลังทำอะไรอ่ากดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับอ่าฮะโอเคนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเดี๋ยวเราอ่า เข้าเนื้อหาเลยแล้วกันว่าคอร์สที่ Cool Zaa บอกว่าจะสอนเนี่ยการหาเงินในอากาศเนี่ย มันคืออะไร Cool Zaa จะพาทำอะไร นะครับผม คือ คือส่วนใหญ่นะครับถ้าเราไป search ดูการทำหาเงินออนไลน์เนี่ย ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับผม เป็นการขายของ เป็นการขายของนะหาเงินออนไลน์แต่ Cool Zaa เนี่ย ไม่ได้ เปิดคอร์สเพื่อสอนวิธีการขายของนะประเด็นที่หนึ่งนะครับถ้าใครฟังอยู่นะครับผมประเด็นที่หนึ่งนะอย่าหลงประเด็นนะนะครับผม Cool Zaa เปิดคอร์สไม่ได้เปิดคอร์สสอนขายของนะ นะครับผมอ้าวถ้าไม่ได้สอนขายของแล้วเงินมันมายังไงนะครับผม นะครับคอร์สที่ Cool Zaa เปิดสอนก็คือการหารายได้ออนไลน์แบบ Passive income Passive income คุณครูอธิบายไปแล้วนะครับผมคือเป็นการหารายได้ โดยที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอเข้ามาต่อเนื่องถึงแม้เราไม่ได้ทำงานเรานอนหลับที่เขาบอกว่าได้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนั่นแหละอันเดียวกันนะครับผม Passive income นี่คือเราไม่ทำงานก็ยังมีรายได้อยู่นะครับผม แต่ถ้า Active income นี่ก็คืองานประจำงานที่เราออกไปใช้งานใช้แรงนะครับผมแล้วเอาแรงไปแลกกับเงิน นะครับแต่ทุกอย่างที่ Cool Zaa กำลังสอนอยู่เนี่ยมันก็ต้องใช้แรงใช้พลังสมองใช้ความคิดใช้ connection ทุกอย่างมันก็เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหนืออื่นใดที่ Cool Zaa กำลังอธิบายอยู่ก็คือ Cool Zaa จะพาทำแค่ครั้งเดียว นะครับทำแค่ครั้งเดียวนะครับผมแล้วรายได้จะเข้ามา คือสองปีที่ Cool Zaa ทำมาเนี่ย ที่ Cool Zaa ยังไม่ได้เปิดสอนเนี่ย ก็เพราะว่า Cool Zaa เนี่ยอยากจะพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าเฮ้ย Cool Zaa เนี่ยทำแล้วมันได้จริงหรือเปล่า นะครับผมวันนี้ที่บอกให้ทุกคนมาลงคอร์สเนี่ยไม่ได้มาบอกว่า ผ่านๆนะคือทุกคนทำแล้วต้องมีรายได้จริงๆ Cool Zaa ไม่ได้พูดเวอร์ย้ำไปแล้วนะในคลิปไลฟ์สดก่อนหน้านี้ไม่ต้องมาบอกว่าได้เป็นแสนเป็นล้านไม่ต้อง เอาเป็นรายได้เสริมหลักหมื่นนี่แหละนะครับผมเอาแบบง่ายๆนะครับผมแบบ Passive income สองปีที่พิสูจน์มานี้นะครับผม Cool Zaa ทำแล้วมันได้จริงนะครับผมแบบ Passive income นะครับผม โอเคนะครับ อ่ะดูในไลฟ์สดมองเห็นไหมครับขยายเต็มจอเลยแล้วกัน เนาะโอเคอ่ะทักทายห้าท่านที่รับชมอยู่นะครับ ถามว่าแหล่งที่มาของรายได้เนี่ยในอากาศมันมายังไงทุกคนก็สงสัยเหลือเกินเออแล้วไม่ได้ขายของอ่ะ Cool Zaa ไม่ได้ขายของแล้วมันมันมายังไงมันมายังไงเงินมันมายังไง เนี่ย Cool Zaa แบ่งไปแล้วนะครับ เสียงชัดเจนอยู่เนาะนะครับผม เห็นไหมครับ Cool Zaa แบ่งเป็นสามที่มาของรายได้นะครับผม สามที่มาของรายได้นะครับเห็นไหมอ่านักเรียนดูดูดูนักเรียนครูเอลสวัสดีครับครูเอล <laughs> ครูเอลใช่ไหมเออครูเอลวัดพระธาตุบางพวนโรงเรียนพระธาตุบางพวนนะครับเดี๋ยววันนี้ Cool Zaa ไลฟ์สดเดี๋ยวชวนไปตกปลานะครับผม คือ มันมาจากสามแหล่งที่มาดังนี้นะครับแหล่งที่มาอันที่หนึ่งก็คือรายได้จากโฆษณา นะครับผม ใครที่มีช่อง YouTube ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันมีโฆษณาเด้งขึ้นมันก็เป็นรายได้นะครับผม อันนี้คือแหล่งที่หนึ่งนะโฆษณามาจากไหน เราเคยขายของออนไลน์แล้วเราเคย boost post ไหม หรือเราเคยที่แบบว่า ทำ Google ที่แบบเป็นยิงโฆษณาไหม Google ยิงโฆษณานะ Google Google AdSense นะนะครับผมหรือเรา เคย boost post ที่แบบเสียเงินไหมเหมือนกัน คนที่เขา boost post คนที่เขาเสียเงินค่าโฆษณาเนี่ยเพื่อที่จะให้โฆษณามาเด้งขึ้นใน คอนเทนต์ของเราเนี่ยนั่นแหละเราได้มาอย่างนั้นเงินที่เข้ามานะครับผม ถ้าเกิดเราทำ วิดีโอ มันมีงานโฆษณาเด้งขึ้นมันมี โฆษณาที่เข้ามาในวิดีโอของเรา นี่คือรายได้ที่เราได้มานะครับมันเป็นเบสิกมากๆเลยเรื่องนี้นะครับผม ใครๆก็รู้นะครับผมแต่เดี๋ยวประเด็นสุดท้ายเดี๋ยวคุณครูจะ อธิบายว่า จุดไคลแม็กซ์มันคืออะไรนะครับเอาแหล่งที่มาก่อนนะอันที่หนึ่งคือรายได้จากโฆษณานะครับผมอันที่สองนะครับ Cool Zaa เขียนหนังสือด้วยนะครับผม คือที่คุณครูบอกว่าเราเป็นคุณครูอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไม่อยากออกสื่อเราไม่อยากทำวิดีโอเราสามารถเอาความรู้เราเนี่ยมาเขียนหนังสือได้ไหมเขียนเสร็จแล้วเราไปฝากขายได้ไหม มีคนดาวน์โหลดเงินก็เข้ากระเป๋าเราเนี่ยเห็นไหมเราทำแค่ครั้งเดียวเองนะครับผมทำแค่ครั้งเดียวแต่มีเงินเข้ามาเรื่อยๆเราไม่ต้องมานั่ง เปิดร้านไม่ต้องไปเช่าร้านเขียนเสร็จแล้วด้วยไอเดียของเราด้วยองค์ความรู้ของเรานะครับ นี่คือแหล่งที่มาอันที่สองนะครับผม เนาะแล้วมันเป็นลิขสิทธิ์ของเราด้วยนะครับอย่าง Cool Zaa เนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับงาน create ขบวนการคิดสร้างสรรค์งานแบบนอกกรอบ Cool Zaa ก็เขียนเป็นคู่มือ นะครับผมขายเล่มละร้อยห้าสิบเล่มละสามร้อยเล่มละห้าร้อย คือเราอย่าขายแพงเราขายเอาแบบหลักร้อยเนี่ยคนก็แบบโอ้ยโอนเงินแบบไม่ต้องคิดอะไรมากมาขายหลักพันหลักหมื่นเอาแบบรวยเร็ว อารมณ์คนซื้อเนี่ยเขาก็คิดนะ นะครับแค่ห้าร้อยบาทเขาก็คิดแล้วนะครับผมดังนั้นเขียนหนังสือขายออนไลน์เนี่ยบางวันเนี่ยมันเข้ามาเงินในกระเป๋าเรามาเช็คดูตกใจเฮ้ยทำไมมีคนดาวน์โหลดขนาดนี้นะครับผมเนี่ยคือแหล่งที่มาอันที่สองนะครับผมถ้าชอบแล้วกดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยแล้วกดไลค์หน่อยอ่ะใครชมอยู่กดไลค์หน่อยกดไลค์รัวๆเลยนะครับผม อันที่สามนะครับผม เป็นรายได้นะครับผมที่เราเขาเรียกว่า affiliate marketing นะครับผม เป็นการ การทำการตลาดแบบพันธมิตร แต่ก่อนนะที่บอกว่าคลิกลิงก์คลิกลิงก์ แต่พอเข้าไปดีๆคุณเสียตังค์นะเสียตังค์การสมัครนะแล้วคุณก็ไปต่อหางแถวเขา <laughs> เอาพูดง่ายๆเหมือนขายตรงอะนะครับเหมือนขายตรงเลย แต่ที่ Cool Zaa กำลังพาทำนี่ไม่ได้เสียเงิน เพียงแค่คุณไปสมัครนะครับผมในแพลตฟอร์มที่เขาเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแทน ในการที่จะเอาลิงก์เนี่ยไปแปะแค่มีคนคลิกดูนะ แค่มีคนคลิกดูเราก็ได้รายได้แล้ว Cool Zaa ทำคลิปออกไปเนี่ย Cool Zaa ก็แปะลิงก์บางคนเขาก็คลิกลิงก์ตามมา โฆษณาไม่ได้เด้งขึ้นนะอันเนี้ยนะครับการทำการตลาดแบบพันธมิตรเนี่ยไม่ได้เด้งขึ้นนะ นะครับผมแต่ ผู้ชมที่เขาเข้ามาดูเราเขาคลิกเราได้เงินละนะครับ นะครับผมง่ายไหมนะครับผม แต่มันมีแจ็คพอตก็คือถ้าเกิดเขาคลิกลิงก์แล้วเขาซื้อสินค้า ได้เต็มๆที่ Cool Zaa บอกว่าเฮ้ยทำมาเจ็ดวันเนี่ยทำไมมันได้หมื่นสองก็มีคนซื้อสินค้าไง แล้วเราไม่ต้องมาแพ็คสินค้าแล้วเราไม่ต้องมา ปิดการขายแล้วเราไม่ต้องไปเอาที่อยู่มาจัดส่งไปไปรษณีย์ไม่ต้อง เขาคลิกเสร็จแล้วเขาสนใจเขาซื้อมันเกี่ยวกับบริษัทนู่นบริษัทที่เขาเป็นคลังสินค้าเขาจัดส่งให้เลยนะครับผมดังนั้นขบวนการที่เราหาเงินทางอากาศที่ Cool Zaa ทำมาสองปีนี้ก็คือ เอาแบบเป็นแพ็กเกจให้เลย เอาแบบตั้งแต่ต้นสายจนจบเลยนะครับผมต้นสายยันจบเลยไม่ต้อง คือคอร์สออนไลน์บางอันมันเป็นกระท่อนกระแท่นน่ะที่เราเห็น สอนตัดต่อวิดีโอเออตัดต่อเป็นแล้วแล้วยังไงวะ กูต้องรอให้คนมา subscribe ถึง หนึ่งพัน แล้วค่อยมีรายได้เหรอ นะครับผมแล้วยังไงอีกอะสอนเขียนหนังสือเขียนหนังสือแล้วเขียนยังไงวะเขียนเสร็จแล้วมันจะไปขายตรงไหนวะ แต่ Cool Zaa นี่เอาขบวนการทุกอย่างมารวมกันยิงนกครั้งเดียว ได้นกสามตัวเอ้ยไม่ใช่สิพูดผิดยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัวนะครับผม นี่คือการหาเงินทางอากาศที่แบ่งออกมาที่มาเป็นรายได้เป็นสามแหล่งที่มา เห็นไหมที่พูดมาเนี่ยไม่ได้มาเป็นคอร์สขายของนะเดี๋ยว Cool Zaa ขออนุญาตปิดลำโพงก่อนครับ คือลำโพงมันชวนให้รำคาญนะครับลืมปิดนะครับผมเห็นไหมที่พูดมาเมื่อกี้นะครับผม ไม่ได้เป็นคอร์สที่แบบว่าเปิดสอนการขายของการเปิดการขายการปิดการขาย ไม่ใช่นะแล้วก็ไม่ใช่คอร์สที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจนู่นนี่นั่นคือ Cool Zaa เอาความจริงเอาประสบการณ์จริง มาขมวดปมเป็นคอร์ส เป็นแพ็กเกจให้คุณไม่ต้องไปขยายความหรือไปหาอะไรเพิ่มเติมทำตาม Cool Zaa ทำเนี่ยนะครับผมรับรองเลยมีรายได้แน่นอน เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ <laughs> นะครับ มีคำถามไหมครับ เคลียร์ไหมที่ Cool Zaa อธิบายไปอ่ะเปิดให้ถามนะครับผมมีใครอยากจะถามไหมครับเนี่ยเราไลฟ์สดกันแบบสดๆเลยนะครับผม อ่านะครับกราบสวัสดีนะครับผม พี่น้อยนะครับกำลังรับชมอยู่นะครับผมวีระชัยนะครับสศิประภานะครับสวัสดีครับผมแล้วก็อีก หลายๆคนนะครับที่มันไม่ปรากฏชื่อนะครับผม มีคำถามไหมครับอ่าครูแต้ก็กำลังรับชมอยู่นะครับผมมีคำถามไหมครับผมอ่าถ้าไม่มีคำถามนะครับผม นะครับ Cool Zaa จะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันว่า คือบางครั้งเนี่ยเรายังติดปัญหาอยู่ว่าเอ้ยเราขายออนไลน์เราทำการตลาดออนไลน์ขายได้เขาได้เงินนะครับผมแต่ที่ Cool Zaa พาทำเนี่ยคือไหนๆคุณก็เล่น Facebook อยู่แล้วไหนๆคุณก็เล่น TikTok อยู่แล้วไหนๆคุณก็มี Instagram อยู่แล้วคุณก็มี Facebook คุณก็มี YouTube อยู่แล้วเนี่ย ทำไมคุณไม่ทำให้มันครบขบวนการครบขบวนการก็คือคอร์สที่ Cool Zaa พาพากำลังเปิดสอนนี่แหละกำลังพาทำนี่แหละนะครับผม คือครบขบวนการเลยนะครับตั้งแต่ต้นสายจนถึงปลายสายดังนั้นทำตามที่ Cool Zaa บอกเนี่ย ทำแค่ครั้งเดียว นะครับมีคนเข้ามาดูโฆษณาเด้งขึ้นก็เป็นรายได้มันจะสะสมไปเรื่อยๆสองปีที่ทำมาเนี่ยที่ Cool Zaa ทำมาเนี่ยนะครับ มันสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งสะสมยิ่งทวีคูณยิ่งทวีคูณนะครับผมดังนั้นรายได้เพียงบางส่วนที่ Cool Zaa เอาให้ดูเอาให้ชมที่ Facebook โอนมาให้นะครับผม ก็คือไม่ได้โม้คือไม่ได้พูดแบบขายฝันนะครับดังนั้น Cool Zaa เนี่ยเป็นครูอัตราจ้างพูดตรงๆนะทำงานปีแรกเป็นคุณครูนะเงินเดือน สามพัน บาท คำถามคือ สามพัน บาท เยอะไหมครับเงินเดือนนะ สามพัน บาท เยอะไหม อ่ะตอบหน่อยแล้วเยอะไหมนะครับผมครูแต้ตอบหน่อย ต้องให้ครูแต้ สามพัน บาทนี่เยอะไหมคุณครูแต้จบคอบอมาอย่างดีเป็นคุณครูเนี่ยเรียนกว่าจะจบห้าปีนี่มีใบประกอบวิชาชีพด้วยเนี่ยให้ สามพัน นะครับผม เยอะไม่เยอะไม่เกี่ยวนะครับผม ถ้าเกิดเรามีไอเดีย เรามีวิธีการหาเงินในช่องทางออนไลน์ก็คือที่ Cool Zaa ใช้ศัพท์ก็คือหาเงินในอากาศนี่แหละนะครับผม เราก็มีรายได้เข้ามานะครับพร้อมที่จะเอามาใช้จุนเจือครอบครัวได้นะครับผม ดังนั้น สามพัน บาทถ้าเราบอกว่าน้อย Cool Zaa คิดราคาคอร์สนี้เห็นไหมเริ่มขายของแล้วนะแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เอาเงิน หนึ่งพันห้าร้อย มาแลกกับความรู้มาแลกกับประสบการณ์ Cool Zaa นะครับผม ถ้าเกิด หนึ่งพันห้าร้อย นี้ทุกคนบอกว่ามันยังแพงไปคิดดูเงินเดือน Cool Zaa เป็นครูอัตราจ้างเนี่ย นะครับผมแค่ สามพัน มันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับผม ดังนั้น วันนี้ถ้าเกิด Cool Zaa อธิบายวันนี้แล้วเนี่ยว่าเฮ้ยที่ Cool Zaa กำลังพาทำพาสอนเนี่ย มันคืออะไรยังไงเข้ามาเรียนซะ ในคอร์ส Cool Zaa แบ่งเป็นคู่มือเป็นรายละเอียดให้แล้วนะครับถ้าเกิดใครเคยทำ YouTube ใครเคยทำ Facebook ใครมีแฟนเพจมามันก็จะไปเร็วหน่อย แต่ถ้าใครไม่เคยเล่นโซเชียลเลยสมาร์ทโฟนก็จิ้มผิดจิ้มถูกอยู่ Cool Zaa ก็สอนให้เป็นทีละ step ทีละ step เพื่อให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายเป้าหมายทุกคนก็คือต้องมีรายได้ นะครับผมดังนั้นคอร์สนี้เนี่ย Cool Zaa จะเริ่มเปิดวันที่สิบห้านะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็นี่เลยนะครับผม นี่เลยอ่ะนี่นะครับเห็นไหม นะครับสมัครมาเลยโอนมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นชื่อ Cool Zaa เองนะครับผม แล้วก็ แชร์สลิปมาที่ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี่ก็คือเบอร์โทรนะนะครับไม่ต้องโทรมาหรอกบางทีเบอร์แปลกไม่รับนะครับผมแล้วเราก็จะ add กันเข้าไปในกลุ่มนะครับ ดังนั้น คอร์สหาเงินออนไลน์นี้มันเป็นโอกาสนะครับผมใครทำก่อน คุณก็มีสิทธิ์ก่อนจับเงินได้ก่อนนะครับผม สำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้สำหรับคนที่อยากจะมีรายได้เสริมนะครับแล้วหนทางของเราเนี่ยเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ย เราเกษียณอายุไปเราขี้เกียจทำแล้วเงินมันก็ยังไหลเข้ามาในกระเป๋าอยู่เหมือนเดิม เนาะเราเริ่มทำวันนี้นะครับเริ่มทำตอนตอนนี้ อนาคตสุดท้ายแล้วทุกคนก็มีเงิน นะครับ มากน้อยไม่เหมือนกันนะครับผม โอเคเนาะนะครับ Cool Zaa ก็จะจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าเกิด Cool Zaa อธิบายไปแล้วยังขาดตกบกพร่องอยู่นะครับก็ทักมาถามส่วนตัวแล้วกันนะครับผมถ้าเกิด คอร์สนี้คิดว่ามันยากเกินไป นะครับค่อยๆเข้ามาเปิดใจ ผมว่า มันไม่ยากเกินเอื้อมหรอกมันมันอยู่ที่ใจเราถ้าเราเปิดใจอะไรทุกอย่างก็ง่ายหมดนะครับผมโอเคเนาะกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Cool Zaa ถ้าไม่มีคำถามเนาะสำหรับห้าคนนี้ก็อาจจะถามหลังไมค์ก็ได้นะครับผมก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้แล้วพบกันในคอร์สหาเงินในอากาศนะครับผม รายละเอียดก็คืออยู่ในการเรียนบางคนอธิบายให้ฟังหน่อยที่ Cool Zaa โพสต์ลงไปเนี่ยมันคืออะไรยังไงคืออธิบายตามอีบุ๊กแล้วคุณดูแล้วในอีบุ๊กที่ Cool Zaa ส่งให้แล้วเนี่ยคุณก็ยังงงๆอยู่ดังนั้นอ่ะมาเรียนกับ Cool Zaa แล้วกันเนาะเนาะรับรองเลยว่า ไม่แพงนะครับผม Cool Zaa เงินเดือน สามพัน บาทก็ยังอยู่รอดมาได้สามปีเนี้ย <laughs> โอเคนะครับผมสวัสดีมีชัยขอให้ทุกคนร่ำรวยขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จนะครับผมปีนี้เป็นปีแห่งวิกฤตเราจะต้อง อย่าอยู่เฉยๆนะครับผม ขอให้ใครไม่มีคู่ก็ขอให้พบเนื้อคู่นะครับขอให้พบความจริงใจขอให้มีกัลยาณมิตรนะครับผม ใครที่ชอบใหญ่ยาวนะครับก็ขอให้เจอใหญ่ๆยาวๆนะครับผมเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> หมายถึง <laughs> อะไรดีใหญ่ๆยาวๆโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วพบกันวันที่สิบห้าเจอกันครับ